ต้อนรับลูกค้าชาวไทยใหญ่นะคะ มาผ่อน iPhone กันอีกแล้วนะพี่ติดตามมาจากไหนพี่
ติดตามมาจากที่ตอกนะครับ มาจากวิภาเลียงฉีดครับผม
วิภาวดีวังสิตเป็นคนชาติไหนคะ
ไทยใหญ่ครับผม
ลูกค้าชาวไทยใหญ่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆมากันเยอะเลยนะคะ ทั้งสดทั้งผ่อนนะคะ ใครอยากหา iPhone รุ่นไหนนะคะ จะสดจะผ่อนมาได้เลย เซเว่น Studio นะคะ เปิดให้บริการผ่อนกันทุกรุ่นเลยเนาะพี่เอกสารยุ่งยากไหมผ่อนมือถือ
ไม่ยุ่งยากครับ เพราะว่าเขามีพาสปอร์ตแล้วก็บัตรสีชมพูเท่านั้นเองครับผมเพราะว่ามาอันเยอะๆเลยครับเพราะว่าเจ้าของร้านใจดีมากเลยครับผม
เยี่ยมมากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนไทยค้ำประกันด้วยจริงไหมคะพี่
ครับจริงครับผมไม่ต้องใส่ครับ
จริงเนาะลูกค้าชาวไทยใหญ่นะ อยากผ่อน iPhone มาหาหนูได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
รุ่นที่พี่เขาผ่อนไปวันนี้เป็น
ครับ
iPhone เอ็กซ์ อาร์ Body สิบห้า Pro นะคะ ซื้อสดเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ผ่อนวางดาวเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่แนะนำพี่น้องชาวไทยใหญ่หน่อยถ้าอยากผ่อนมือถือร้านนี้ค่ะ
ครับ ถ้าใครอยากมาร้านนี้ครับ ขอให้เชิญเชิญครับ พี่น้องชาวไทยใหญ่ทุกๆคนครับ ถ้าได้ รู้รับรู้แล้วก็ขอให้มาร้านนี้เลยครับ เจ้าของเขาใจดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวไทยใหญ่ก็พี่ๆทุกสัญชาติเลยเนาะ
ไม่ว่าชาติไหนครับ มาได้เลยครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวหนูให้น้องทำเครื่องไปให้พร้อมใช้งานเลยนะ
ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ